อ่ะอันดับแรกนะคะ ลูกก็วัดสาบกระดุมก่อนนะคะ คือ 2.5 เซน ใช่ลูกบัวมาดูเลยลูกครูก็เพิ่งสร้างนี่แหละ มานัดมา <laughs> ครูก็เพิ่งสร้างเนี่ยลูกเห็นไหม วัดข้างออกไป1เซน วัดลง1เซน แล้วก็โค้งคอกลม ไม่รู้ลูกต้องดูเอาเองลูกครูก็ไม่แน่ใจ
อันนี้คออะไรคะ
อันนี้คือคอกลมบัว บัวกลมกลมคือเราต้องฝึกสร้างเป็น2แบบ ถ้าจริงๆอ่ะถ้าให้ง่ายแล้วก็ไอ้นั่นก็คือสร้างแบบครูไง เอามาเกยกัน อันนี้ก็จะแบบว่างงๆนิดนึงแต่ก็เขาเป็นวิธีที่เขาถนัดกันนะคะแบ่งครึ่ง แล้วก็วัดจากจุดนี้นะคะ ถึงจุดนี้ลูก อุ๊ย ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวก็มีคนลา <laughs> อ่ะคอหลังลูกคอหลัง คอหลังลูกอ่ะ อันนี้คอหลังก็คือ นี่ วัดมาตรงนี้1เซน แล้วก็ลง 0.5 เหมือนกัน แล้วเราก็วัด 8.5 12 บวกกันเป็น 20.5 นะคะ เอามาสร้างปกลูก 20.5 ขีดมาค่ะลูก แบ่งครึ่งไว้เลย รอไว้ 10.25 เอาไม้โค้งนกแก้วมาลูกโค้ง นะคะอันนี้วัดขึ้นไป 6-7 เซน แล้วแต่ว่าชอบบัวเล็กหรือบัวใหญ่นะคะ อันนี้วัดขึ้นไป 3 เซน แล้วก็โค้งลูก เวลาโค้งลูกต้องดูจังหวะนิดนึงนะลูกนะ พอเราโค้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็วัดตรงนี้ขึ้นมา 6-7 เซนเหมือนกัน อันนี้เอา7เซนจะได้ใหญ่หน่อย แล้วก็ออกมาประมาณ 2-2.5 ขีดเส้น แล้วนี่เราก็โค้งขึ้นมา ให้เหมือนกัน
ให้มันขนานขนานกัน
มันจะได้สวย แล้วเราก็มนปลายปกเล็กน้อย เสร็จแล้ว แค่นี้นึกออกไหมแต่บางคนบอกว่าครูขาหนูชอบตรงนี้ตรง เพราะว่าเวลาไม่งั้นตรงนี้เธอจะทำยาก ตรงนี้กดรอยเนี่ย เธอก็ตีตรงตรงนี้ลงมาก็ได้เนี่ย นิดนึง แล้วนี้ก็ค่อยๆขยาย เพราะบางคนจะชอบแบบเส้นตรงมันจะง่าย เนี่ยก็ตีตรงขนานมาอีกนิดนึง แล้วใช้เส้นนี้
ไม่ต้องทำฐานด้วยไหมคะ
ไม่ต้องทำค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องมันโค้งแล้วนะคะ แต่ตรงนี้พอเราโค้งเสร็จเราตีตรงนี้ตรงมา ตรงนี้ให้ได้6เซนเหมือนเดิม เพราะว่าถ้าเกิดไม่ตีตรงเดี๋ยวบางทีเวลา
แล้วมันจะตั้งหรือเปล่าคะ
มันจะตั้งค่ะ มันตั้งอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้มันตั้ง แต่ว่าถามว่ามันสวยกว่าของเราไหมมันไม่สวยกว่าแต่นี้เป็นอะไรที่เขานิยมสร้างกันแบบง่ายๆเราก็สร้างบ้างฝึกบ้างอะไรบ้าง โอเคค่ะ
และอันนี้ต่อสาก
อันนี้ก็จะอยู่ตรงนี้สาบอันนี้มี2อย่างสาบแบบเสื้อเชิ้ตก็คือตีขึ้นมา
หรือครับ
แล้วก็ขีดมาอันนี้ 2.5 อันนี้ก็ 3.5 แล้วก็ตีเป็นสาบ กับอีกอันหนึ่งก็คือพับเส้นนี้เหมือนฮาวายเหมือนฮาวายแล้วก็กิ้งตรงนี้ออกมาแล้วก็ตีลง ถ้าแบบนี้จะสวยกว่าเพราะว่ามันได้ไกล นึกออกใช่ไหมคะมันได้ไกลอย่างนี้มันจะเล็กและเย็บยากกว่าเนาะอ่ะอีกตัวหนึ่งคอเต่า เอาชิ้นหน้ามาลูก
เอาของ ของหนูก็ได้ค่ะร้านเสร็จแล้วยังไม่รู้
ได้
อาจารย์คะอันนี้ถ้าไม่ต่อสาบนี้เราใช้ พับกลิ้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แบบว่าสันทบได้ไม่สวยใช่ไหมต้องต่อหน้าดีกว่า
แต่มันไม่สวย ใช่ อันนี้ก็ไม่ได้ต่อหน้านะอันนี้เราก็พับทบเหมือนเดิมแหละ ถึงจะเป็นแบบเชิ้ตก็พับทบไม่ได้ต่อ
ไม่ค่ะหมายถึงว่าเวลาที่เราตัดเป็นตัวเสื้อเนี่ย
ไม่ได้เย็บสาบ
เราพับตรงนี้แล้วเป็นสันทบหรือเปล่าคะ
เป็นสันทบค่ะ
พับ
เป็นทบแบบนี้แหละค่ะมันจะสวยกว่า อ่ะเป็นชิ้นเดียวไม่ต่อไม่ตัดต่ออ่ะคราวนี้ตัวคอตั้งหรือคอเต่านะคะมันมี2เต่าใช่ไหม
เป็นชิ้นเดียว
มีอะไรบ้างลูกคอเต่ากับคอตั้งผ่าข้างโอเค ตัวคอเต่าง่ายมากลูก ขีดตรงขึ้นมา จะมีปกติจะไม่มีสาบนี้นะจะเป็นซิปหลัง แล้วก็ตีตรงขึ้นมาธรรมดาลูก คราวนี้ตรงนี้ ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบติดคอมากน้อยแค่ไหนเวลาปกติเราก็จะประมาณ3เซนเนี่ยนะคะช่วงนี้นะคะประมาณ3เซนลูกแล้วก็ตีตรงขึ้นมา คราวนี้มันขึ้นอยู่เราว่าเราชอบสูงหรือเตี้ยเนาะแล้วแต่คอเราอะ เราก็ ตีตรงก่อนประมาณ 5-7 เซนตรงเนี้ย นะแล้วเราก็ค่อยๆโค้ง โค้งนิดๆให้มันสวยงาม แล้วตรงนี้เราก็เอาไม้โค้งนิดนึงลูกโค้ง อันนี้คือในตัวเลยนะหมายความว่าขึ้นเลย ขึ้นเลยในตัวเลย
ชิ้นเดียวเหรอ
ชิ้นเดียวในตัวเลยเป็นชิ้นเดียวนี้ก็เป็นสันทบข้างหลังก็เป็นซิป
แล้วเส้นริมนอกตรงนั้นคือแล้วแต่เราความสูงเราค่ะเส้นจากเส้นคอฝั่งนู้นเลยอะค่ะครู
อันนี้ ตรงนี้เหรอคะ เส้นนี้ ตรงนี้
อ่าใช่ค่ะ
สูงแล้วแต่เราแต่ เวลาโค้งเนี่ยสมมตินี่เธอวัดไป 5-7 แล้วใช่ไหมเธอต้องโค้งต่ำลงมาประมาณเซนครึ่งอ่ะ มันจะได้ดูเหมือนกับว่า
คือให้มันดูสวยงาม
ให้มันดูสวยงาม แล้วคราวนี้อันเนี้ยก็ไปกดรอยกับชิ้นหลังก็เสร็จเลยแต่อันนี้หมายความว่าเป็นชิ้นเดียวกันเลย บางคนบอกไม่เอาครูไม่มีผ้าเยอะตัดต่อคอได้ไหมได้ก็คือตัดตรงนี้ออกมา แล้วก็ต่อคอเอา หรืออีกอันนึงก็ได้มันมีสร้างได้หลายวิธีนะคอเต่าอ่ะอันนี้เต่าในตัว คราวนี้อันนี้คือเต่าตัดต่อคราวนี้ถ้านอกตัวล่ะนอกตัวก็พอเราทำอย่างนี้ใช่ไหมเราก็วัดตรงนี้ออกมา3เซนก่อนนะ วัดตรงนี้ออกมา3เซนปุ๊บเราก็โค้งโค้งคออันนี้เอาชิดนะอันนี้เอาชิดนะเราก็โค้งคอ แล้วเราก็วัด โค้งมาถึงแค่จุดนี้กับจุดนี้แล้วเราก็วัด ว่าได้กี่เซนเราก็ไปวัดชิ้นหลัง เราก็ไปวัดชิ้นหลังที่เราออก3เซนเหมือนกันนะเอาชิ้นหลังนุ่นมาลูก อันนี้แล้วแต่เราให้เลือกทำเอาจะเป็นเต่าในตัวเต่านอกตัวได้หมดแต่เราก็ต้องฝึกทำทุกเต่าแหละ อันนี้ก็วัดมาก่อน สมมุติว่าตะเข็บไหล่นี้เราได้9 ครึ่งอันนี้เราก็ต้อง9 ครึ่งเท่ากัน ก็คือเอาออก3เซนก็เอาออก3เซนนะเสร็จปุ๊บตรงนี้ เราก็วัดจากนี่ถึงนี่ว่าได้กี่เซนสมมุติว่าอันนี้ครูได้ 11ครูจดไว้ อันนี้ลงมา 0.5 แล้วครูก็วัด อันนี้ครูได้10 10บวก11ได้อะไร21วัดมา21เซน ขีด ขีด อันนี้สูง 6-7 เซนนะคะ แล้วก็ขีดเสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วอันนี้เต่านอกคอ เต่าตัดต่อนึกออกไหมคะเป็นนอกคอแบบนี้เลย
สันทบหรือเปล่า
สันทบตรงนี้ค่ะอันนี้ไม่ทบ จะเย็บกลับเอาก็ได้หรือว่าจะพับทบก็ได้ไม่ได้เกี่ยงถ้าสมมุติว่าอุ้ยครูขาหนูอยากพับทบเลย ได้ไหมได้ ไม่เป็นไร ถ้าไม่อยากพับทบอยากทำเป็นสองสีไงอันนี้สีหนึ่งข้างในสีหนึ่งเวลาพับออกมาจะได้อีกสีหนึ่งเนี้ยก็เป็นตัดต่อเอาเนาะเย็บกับสาบค่ะ
ครูครับครูครับไอ้เต่าที่มันเป็นผ้ายืดมันอย่างนี้ไหม
ครับ มีอย่างเงี้ยทำงี้ถ้าเต่าผ้ายืดทำแบบนี้ลูก
แล้วมันต้องเผื่อให้มันเล็กลงหรือยังไงหรือเปล่า
อ๋อไม่เท่ารอบคอเลยถ้างั้นหนูต้องวัดเท่ารอบคอถ้าเป็นผ้ายืดจะวัดพอดีเป๊ะ ไม่มีการบวกหลวมสมมุติว่าเธอเอารอบคอ ใช่ไหมเธอขยายเท่านี้เธอก็วัดพอดี มันขึ้นอยู่กับว่าจะเอาเต่าชิดหรือเอาเต่ากว้างหน่อย ไม่ซีเรียสเพราะบางคนเขาก็แบบ เอาห่างๆคอแต่ว่าเป็นคอเต่าอันนี้แล้วแต่วิธีสร้างก็คือแบบนี้ลูกมีสองแบบ
ต้องเฉลียงไหมคะ
ไม่ต้องค่ะถ้าเป็นผ้ายืดไม่ต้องเฉลี่ยถ้าเป็นผ้าธรรมดาขึ้นอยู่กับเราว่าเราต้องการ ห้อยๆหน่อยไหมถ้าต้องการห้อยๆใช้ผ้าเฉลียงถ้าไม่ต้องการห้อยใช้ผ้าเกณฑ์ตรง ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือคอเต่าคราวนี้ตัวคอปกอีกอันนึงขอ2ชิ้นลูกเพราะว่ามันต้องต่อชิ้นหน้ากับชิ้นหน้า แล้วก็ชิ้นหลังกับชิ้นหลังเนี่ยเอาชิ้นหน้ากับชิ้นหน้ามาต่อกัน
พอดีเลย
เอาชิ้นหน้ากับชิ้นหน้ามาต่อกันให้มันเป็นสันทบ